สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เอาเรื่องง่ายวินิซิอุสจูเนียร์จอสัญญาใหม่ราชันอีก ห้า ปีนะ แมนยูเสียดายไหม โดยทางนี้วินิซิอุสจูเนียร์นะฮะแนวรุกทีมชาติบราซิลเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรยาวไปถึง ห้า ปี เพราะมีค่าเซ็นสัญญา หนึ่งพัน ล้านยูโร ซึ่งงานนี้วินิซิอุสจูเนียร์พัฒนาตนเองกับการเล่นกับทางเรอัลมาดริดจนกลายเป็นหนึ่งในแนวรุกระดับท็อปของยุโรป โดยลงสนามไปแล้วมากทั้งหมดถึง สองร้อยยี่สิบห้า นัด ทำได้ ห้าสิบเก้า ประตู สัญญาปัจจุบันของแข้งวัยสองปีรายนี้นั้นจะ หมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทัพราชันนั้นเปิดฉากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่มาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแล้ว ซึ่งกาเดน่าแซสื่อในสเปนรายงานข่าวนะว่าวินิซิอุสจูเนียร์ใกล้ต่อสัญญาใหม่แล้ว และจะเจรจาจบประกาศอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ หรือไม่ก็ต้นสัปดาห์หน้า สัญญาฉบับใหม่ของวินิซิอุสนั้นจะมีค่าสัญญาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโร และเขาจะได้โบนัสก้อนโต หากคว้ารางวัลบอลลงดอร์ระหว่างที่ค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบล ทางนี้ทางเรอัลมาดริดนะฮะจัดการต่อสัญญาผู้เล่นออกไปหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นทางนาโช ฟอร์เดช ดานี่เซบายอส โทนี่โครส และล่าสุดทางบรูก้าโบริช ที่อยู่กับทางทีมต่ออีกหนึ่งปีในครั้งนี้อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมนยูจะว่ายังไง เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับอะไรยังไงเทนฮากชั่งใจทาบดาวรุ่งมะกันของอูเทร็คนะ โดยทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูลังเลว่าจะทาบทาม ในการซื้อเทเลอร์บูชกองกลางดาวรุ่งของอูเทร็คมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดีหรือไม่ ซึ่งเทนฮากชื่นชอบและก็ติดตามพัฒนาการของเทเลอร์บูชกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีมาสักระยะหนึ่งแล้ว หลังทำผลงานได้ดีในฤดูกาลแรกที่เล่นในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์โดยกุนซือปีศาจแดงมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับทีมเก่านะฮะอูเทร็คทำให้รับรู้ฝีเท้าของแข้งทีมชาติสหรัฐเป็นอย่างดีทว่าเดลี่เมลสื่อดังรายงานข่าวนะว่ากำลังตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนอดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ ซึ่งโฟกัสหลักของเทนฮากและก็แมนยูยังคงเป็นการปิดดีลเมสันเมาท์ให้จบได้ หลังข้อเสนอล่าสุด ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เพิ่งถูกทางเชลซีตอบปฏิเสธไป ด้วยการที่ดีลของเมสันเมาท์ยังคงราคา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 ซังอยู่ทำให้ทางเชลเลอร์บรูซเนี่ยกลายเป็นอีกชื่อตัวเลือกใหม่ แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในลิสต์อันดับต้นๆที่ต้องรีบดำเนินการใดๆในครั้งนี้ นอกจากทางปีศาจแดงแล้วเชลตาบิโก้ลียงและก็สตุตการ์ดก็ให้ความสนใจในตัวของเชลเลอร์บรูซซึ่งเคยอยู่ในทีมเยาวชนไบเยิร์นมิวนิกและก็ผ่านการเล่นในทีมสหรัฐชุดใหญ่มาแล้ว สาม นัด เช่นเดียวกันในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมานกันครับ ผีไม่สนเรือเอานะ เรือยื่นทางการซื้อดีแคนไรซ์แปดสิบบวกสิบล้านปอนด์ในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวดีแคนไรซ์กองกลางตัวเก่งเวสต์แฮมที่ราคา แปดสิบบวกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งงานนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจในตัวของดีแคนไรซ์ซึ่งเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาตลอดซัมเมอร์นี้ แต่ทีมปืนใหญ่ก็ยังไม่สามารถจะตกลงค่าตัวกับทางเวสต์แฮมได้ล่าสุดนั้น The Athletic สื่อดังรายงานข่าวนะว่าเรือใบสีฟ้าได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางขุนค้อนพิจารณาแล้วที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก สิบ ล้านปอนด์โดยตัวเลขค่าตัวรวมกันเท่ากับ เก้าสิบ ล้านปอนด์ที่เวสต์แฮมเคยปฏิเสธข้อเสนอรอบสองของอาร์เซนอลแต่มีความต่างตรงที่ค่าตัวเบื้องต้นของปืนใหญ่คือ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เช่นเดียวกับเงื่อนไขที่จะทำให้ค่าตัวเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า ล้านปอนด์ฐานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กองกลางตัวใหม่เสริมทัพก่อนแล้วคือมาเชโอโควาซิชจากเชลซีที่รอการประกาศอย่างเป็นทางการขณะเดียวกันก็ได้ปล่อยตัวอีคายกูโดกันไปให้กับทางบาร์เซโลนาหลังหมดสัญญาในฤดูกาลล่าสุดในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูไม่เอาแมนซิตี้เอาเองนะ เรามาดูข่าวจอมากันครับ เพื่อนใหม่โรนัลโดซีเย็กตอบรับข้อเสนออัลนาเซอร์แล้วโดยทางฟาบิซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังได้เปิดเผยนะว่าฮาคิมซีเยชดาวเตะทีมเชลซีตกลงปรงใจจะย้ายออกจากทางสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปหากินในลีกซาอุดิอาระเบียอีกหนึ่งรายแล้วหลังตอบตอบรับข้อเสนอจากทางอัลนาเซอร์ต้นสังกัดของคริสเตียโน โรนัลโดในครั้งนี้ โดยการนี้โรมาโน่นะครับผมได้เปิดเผยความคืบหน้าตลาดนักเตะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาบอกว่าซีเยชดาวดังทีมชาติโมร็อกโกพร้อมจะย้ายไปวาดลวดลายในลีกซาอุดิอาระเบียเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมสิงห์บลูอย่างเอ็นโกโรกองเต้กับคาริดูโคริบอรีที่จบประกาศกับทางอันอันจิอัสและก็อัลฮิรานไปเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากอดีตสตาร์ทีมอาแจ็คเนี่ยตกลงสัญญากับทางอัลนาเซอร์ได้สำเร็จแล้วและเตรียมที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายในขั้นตอนต่อไป โดยการนี้ทางเจ้าจากนี้โรมาโน่เองยังเสริมด้วยนะว่าซีเยชซึ่งย้ายมาค้าแข้งในลอนดอนเมื่อ สาม ปีก่อนด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทจะเซ็นสัญญากับทีมในลีก โปรลีก สาม ปีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยทั้งที่ผ่านมาพ่อค้าแข้งวัย สามสิบ ปีลงบู๊ให้กับทางสิงห์บลู หนึ่งร้อยเจ็ด นัดในทุกรายการและก็สอยตาข่ายไปได้ทั้งหมด สิบสี่ เม็ดรวมทั้งได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกในยุคของโทมัสทูเคิลเจ้านายชาวเยอรมันขณะเดียวกันเองเอดูอาร์เมนดี้นายทวารทีมชาติเซเนกัลเองก็มีสิทธิ์นะฮะเป็นสตาร์ทีมเชลซีรายที่สี่ที่จะย้ายไปโกยเงินในตะวันออกกลางเนื่องจากได้รับความสนใจจากทางอันอารีถึงขณะนี้เชลซีก็ได้กลายเป็นทีมที่ลดนักเตะทิ้งอย่างมหาศาลเนื่องจากทีมของกุนซือมาริซิโอโปเชตติโนจำเป็นจะต้องยกเครื่องใหม่หลังมีผลงานย่ำแย่ประกอบกับเศรษฐีลอนดอนจำเป็นจะต้องใช้จ่ายให้อยู่ภายใต้กฎทางการเงิน Financial Fair Play ด้วยนะฮะซึ่งกลายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับหลายทีมในซาอุดิอาระเบียที่ต้องการบูมลีกของตนเองไปโดยปริยายในครั้งนี้นั่นครับ อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ ปารีสจี้เอ็มบัปเป้เร่งตอบต่อสัญญาหรือว่าจะแยกทางกันแน่ โดยทาง เป เอส เช ต้องการคำตอบที่ชัดเจนกันอีกครั้งจากทางเอ็มบัปเป้ว่าจะต่อสัญญาหรือว่าจะย้ายทีมไม่น่าบรอดนี้โดยก่อนหน้านี้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสแจ้งไปยังสโมสรถึงการไม่ใช้เงื่อนไขในการต่อสัญญาออกไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ได้สร้างความสร้างความไม่พอใจให้กับ เป เอส เช เป็นอย่างมากบวกกับช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงมองหาทางปล่อยตัวดาวเตะไว้สิบรายนี้ออกจากทีมเพราะสโมสรไม่อยากจะเสี่ยงเสียแบบไร้ค่าตัวในช่วงปีหน้าล่าสุดทางเลอปาริเซียงรายงานความคืบหน้าในกรณีที่เอ็มบัปเป้บอกว่า เป เอส เช นั้นคาดหวังให้หัวหอกไว้สีรายนี้ตัดสินใจครั้งสุดท้ายก็เกี่ยวกับอนาคตของตนเองแบบชัดเจนโดยสโมสรดังของฝรั่งเศสเองก็ยังคงยืนกรานในจุดยืนของตนเองโดยมีทางเลือกให้เอ็มบัปเป้สองทางก็คือต่อสัญญาหรือว่าจะย้ายทีมไม่น่าร้อนนี้ทันทีสาเหตุที่ทาง เป เอส เช ต้องการคำตอบโดยเร็วนั้นเป็นเพราะไม่อยากจะให้สถานการณ์ดำเนินการไปเช่นนี้นานหลายเดือนและซ้ำรอยที่ผ่านมาเพราะทางสโมสรเองอยากจะเป็นคนคุมเกมไม่ใช่ต้องคอยทำตามความต้องการของนักเตะในครั้งนี้ขณะนั้นการรายงานข่าวระบุเลยว่าเงื่อนไขในการปล่อยเอ็มบัปเป้ออกจากทีมยังเป็นราคาที่สูงถึง สองร้อย ล้านยูโรซึ่งคงไม่มีทีมไหนกล้าจะจ่ายในหน้าร้อนนี้อย่างแน่นอนครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้เป็นเรื่องที่บ้าเป็นอย่างมากเลยนะ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับดีกว่าไม่ได้ใครนะปูดแมนยูหันหามิดฟิลด์ทีมอูเทร็คซะอย่างนั้นโดยงานนี้แมนยูนะครับตกเป็นข่าวว่าลดเพดานหันไปให้ความสนใจเทเลอร์บูชมิดฟิลด์ทีมชาติสหรัฐอเมริกาของสโมสรอูเทร็คในลีกฮอลแลนด์แล้วหลังทำท่าว่าจะพลาดในการได้ตัวเป้าหมายสำคัญแทบทุกรายโดยแมนยูยังคงดึงนักเตะหน้าใหม่มาร่วมทีมไม่ได้เลยในช่วงเสมอนี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหน้าที่ทางเอริกเทนฮากต้องการได้มาล่าตาข่ายมากที่สุดรวมไปถึงกองกลางซึ่งพวกเขาทาบซื้อเมสันเมาส์จากทีมเชลซีแต่ถูกปอกปัดข้อเสนอสามหนจึงทำให้มีข่าวว่าทีมจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดล้มแผนดึงสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมชายคาแล้วขณะเดียวกันเองอาเดงราบิโอตกองกลางจูเวนตุสที่ผีแดงพร้อมทาบทามอีกรายเนื่องด้วยเจ้าตัวเนี่ยจะหมดสัญญาในช่วงสมัยนี้ก็ถูกสื่ออิตาลีอ้างว่าสามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดได้แล้วจึงทำให้ทีมของกุนซือสกินเฮดน่าจะพลาดได้นักเตะที่หมายปองอีกหนึ่งรายรวมไปถึงบอลเซสกาเซโดดาวเตะทีมไบรตันด้วยนะฮะที่ไม่มีความเคลื่อนไหวอย่างจริงๆจังๆในครั้งนี้เลย โดยกระทั่งล่าสุดเมื่อตามการรายงานจากทาง Daily Mail เมื่อวันก่อนนี้กลายมาเป็นข่าวได้ว่ากระทางบูชกองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเคยเป็นเด็กปั้นของบาเยิร์นมิวนิกแต่ได้ลงบู๊ให้กับทางทีมชุดใหญ่ของเสือใต้นัดเดียว โดยปัจจุบันเขาย้ายจากทางสังเวียนแข้งอาริอันช์อารีนา มาเป็นขุนพลทีมอูเทร็คเมื่อปีก่อนต่อข่าวดังกล่าวทำให้ทางสาวกทางเรดอาร์มี่งุนงงไปตามๆกันที่ทีมรักหมายตาที่นักเตะโนเนมขณะที่สื่อมองว่าอาจจะเป็นการลดเกรดเป้าหมายของสโมสรหลังพวกเขาไม่สามารถจะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ชื่อดังได้ ขณะเดียวกันเทนฮากเคยเป็นกุนซือทีมอูเทร็คมาก่อนที่ทำให้เขาเนี่ยยังคงมีความสัมพันธ์กับอดีตสโมสรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผีแดงเพิ่งขายซีดานอิกบานดาวรุ่งของทีมให้กับสโมสรในลีกดัชจึงทำให้ข่าวโยงมากับทางบูชอุบัติขึ้นเนื่องจากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นผู้จัดการทีมชาวเมืองกังหันลมคว้าลูกทีมเก่าจากทางอาแจ็คทั้งลิซันโดมาร์ติเนสและก็แอนโทนีมาค้าแข้งให้กับทางผีแดงในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ